ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นายธนปกรณ์ อุ่นป้อง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนธาตุนารายวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนธาตุนารายวิทยา ได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนดีมีความรู้ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษาที่มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้เกี่ยวข้องผ่านการมีส่วนร่วมในการจัดทำด้วยกระบวนการที่ถูกต้อง โดยครูมีสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทำให้เกิดผลลัพธ์ต่อผู้เรียนให้มีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารการจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ด้านกิจการนักเรียน โดยมีคำสั่งมอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ โดยข้อมูลพื้นฐานบุคลากร และบริบทของสถานศึกษามีคู่มือมาตรฐานภาระงานทั้ง หก ด้าน โดยมีกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือในการบริหารสถานศึกษาจากคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ต่อผู้เรียนและสถานศึกษา โดยผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา โดยคิดค้นและปรับเปลี่ยนสร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน มีการชี้แจงครูและผู้เกี่ยวข้องทราบ และมีการทดลองใช้ มีการติดตาม ประเมินผลการใช้ มีรายงานผลการใช้และนำผลไปปรับปรุง เผยแพร่นวัตกรรมเป็นที่ยอมรับในวงวิชาชีพบริหาร เป็นแบบอย่างที่ดีและสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ โดยมีนวัตกรรม ที เอ็น ดับเบิลยู ที Model ซึ่งเป็นค่านิยมที่ใช้ในการขับเคลื่อนองค์กร ยึดมั่นคุณธรรม นำสู่ผลสัมฤทธิ์ ผลิตผลงานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งมั่นผู้รับบริการและความเป็นเลิศทางภาษา ทำให้เกิดผลลัพธ์ต่อนักเรียน ครู และสถานศึกษา ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับชาติ เพื่อยืนยันการบรรลุตามวัตถุประสงค์ของแผนกลยุทธ์ ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการคิดค้นและปรับเปลี่ยน สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำบันทึกข้อตกลง สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดทำมาตรฐานภาระงานเครือข่าย อย่างเป็นระบบถูกต้องสะดวก และทั่วถึงและชี้แจงให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ มอบหมายงานโดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถและความต้องการของสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีเครือข่ายผู้ปกครองในระดับชั้นเรียน การมีส่วนร่วมประเพณีท้องถิ่นต่างๆของชุมชน เช่น การแสดงศิลปวัฒนธรรมในงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุม การเข้าร่วมงานตรุษไทยสกล การเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาจตุรมิตร ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา อีกทั้งยังมีการนำความรู้ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษา และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง ทำให้เกิดผลลัพธ์ในด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพคือ มีการพัฒนาตนเองทางด้านภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ ระดับ บี หนึ่ง เข้าร่วมประชุมสัมมนาทางวิชาการและประชุมใหญ่ สามัญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติประจำปี รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านวิชาการ เนื่องในวันครูแห่งชาติครั้งที่ หกสิบแปด เป็นผู้ขยันหมั่นเพียร มีความเสียสละแก่ทางราชการ และไม่มีวันลาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะ ประธานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนดีเด่น จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะ กรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น จากกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนาภาวะผู้นำทางวิชาการของครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนธาตุนารายวิทยา โดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับ Mindset Model สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนธาตุนารายวิทยาเป็นโรงเรียนสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน แปดสิบห้า ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน ใช้วิธีการเดินเรียน สภาพแวดล้อมตั้งอยู่ในบริบทของชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม สภาพสังคมและเศรษฐกิจในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน เป็นสังคมเมือง รวมทั้งเป็นแหล่งความเจริญทางเศรษฐกิจการค้าและแหล่งบันเทิง ข้าพเจ้าจึงมีนโยบายที่จะคิดค้นพัฒนานวัตกรรม และปรับเปลี่ยนรูปแบบ การพัฒนาภาวะผู้นำทางวิชาการของครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา โดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับ Mindset Model เพื่อให้เป็นนวัตกรรมที่สามารถนำมาแก้ไขปัญหาด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยมีการพัฒนาภาวะผู้นำทางวิชาการที่เหมาะสมกับบริบท และพลวัตของสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมให้มีระบบการบริหารวิชาการที่ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีการศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาภาวะผู้นำทางวิชาการของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยดำเนินการคิดค้น นวัตกรรม เพื่อพัฒนาภาวะผู้นำทางวิชาการของครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา โดยมีผลลัพธ์เชิงปริมาณคือ ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา ร้อยละเก้าสิบ ได้รับการพัฒนาภาวะผู้นำทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง และมีผลลัพธ์เชิงคุณภาพคือ ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ ผ่านการประเมินและพัฒนาภาวะผู้นำทางวิชาการตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับ Mindset Model ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ที่สละเวลามาเป็นคณะกรรมการในการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณครับ